เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ อยู่กับคุณอรพรรณ ขันทองคำและดิฉันทัดดาวทองอิ่มค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณทัดดาวด้วย วันนี้เราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ แน่นอนนะคะว่ามาพร้อมกับข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้งฝ่ายนิติบัญญัติแล้วก็ฝ่ายบริหาร ซึ่งฝ่ายบริหารในช่วงนี้ก็จะเห็นกระแสข่าวนะคะที่ เป็นที่หนาหูเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องของการปรับหรือไม่ปรับครม.ก็มีนักข่าวเนี่ยพุ่งเป้าไปเลยนะไปที่นายอนุทินชาญวีรกูลนะคะในฐานะที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยด้วยนักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะภูมิใจไทยเนี่ยจะมีการปรับหรือเปล่าเก้าอี้ตรงนี้จะหลุดหรือไม่หลุดอย่างไรวันนี้ก็มีในส่วนของนายอนุทินมาพูดถึงเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของศาลแขวงปทุมวันนะคะ ที่วันนี้ก็เรียกว่ามีการพิพากษา1คดีที่สังคมจับตามองย้อนไปปี 62 เลยคุณอรพรรณคุณผู้ฟังตอนนั้นเนี่ยมีการนัดชุมนุม แฟลชม็อบ
ค่ะ
บริเวณสกายวอล์กสี่แยกปทุมวันนะคะ แกนนำหลักๆก็เป็นในส่วนของพรรคอนาคตใหม่ในตอนนั้น ซึ่งศาลก็สั่งจำคุกนะคะ แกนนำ8คนในคดีนี้เป็นเวลา4เดือนด้วยกัน แต่ว่าให้รอลงอาญา2ปี แล้วก็ยังมีโทษปรับเป็นเงินกว่า 10,000 บาทด้วย
ส่วนความเคลื่อนไหวฝ่ายนิติบัญญัติวันนี้ที่อาคารรัฐสภานะคะมีการยื่นร่างกฎหมายสำคัญนะคะจากทางพรรคภูมิใจไทยที่ได้ยื่นร่างพรบยกเลิกคำสั่งคสช.ก็ขอให้ทางประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรนายวันมูฮัมหมัดนอมทาให้เร่งบรรจุระเบียบวาระเข้าสู่การพิจารณาเพราะว่าก็มองว่าคำสั่งคสช.เนี่ยมีหลายส่วนนะคะที่ได้รับผลกระทบซึ่งร่างกฎหมายฉบับนี้ไม่เพียงแต่พรรคภูมิใจไทยเท่านั้นนะคุณทัดดาวฝากฝั่งของสสฝ่ายค้านอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็เห็นด้วยนะคะที่จะให้ยกเลิกคำสั่งของคสช.ค่ะ
ค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งนะคะ ติดตามการยื่นซักฟอกรัฐบาลโดยไม่ลงมติตามมาตรา 153 ของวุฒิสภาค่ะ ซึ่งวันนี้เองทางสวก็ออกมาส่งเสียงแล้วนะ ไปถึงรัฐบาล ตำหนิรัฐบาล มองว่าการกำหนดกรอบเวลาในการที่จะมาร่วมอภิปรายเนี่ยกำหนดไว้ที่ปลายเดือนมีนาคม ก็มองว่ามันช้าไป แล้วก็มองด้วยว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ให้ความสำคัญกับวุฒิสภาในการทำหน้าที่ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด ขณะเดียวกันทางรองประธานวิปรัฐบาลก็ออกมาโต้เลยค่ะ บอกว่าอภิปรายรัฐบาลเดือนมีนาคมเนี่ยไม่ช้าไปหรอก ขอให้เห็นใจนายกด้วยว่านายกเองก็ทำงานหนัก เอาละค่ะ ก็มีรายละเอียดมาฝากกันนะคะ กับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ
แต่ก่อนจะไปติดตามเรื่องราวต่างๆเรามาเริ่มกันที่กรณีข่าวลือการปรับครม.กันหน่อยคุณทัดดาวคุณผู้ฟัง มีนักข่าวนะคะพุ่งเป้าไปที่นายอนุทินชาญวีรกูลก็ยืนยันนะคะว่าเก้าอี้ภูมิใจไทยเนี่ยยังไม่หลุดระบุด้วยว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้ส่งสัญญาณในการปรับครม.ย้ำเสียงแข็งเลยนะคะว่ายังไม่ถูกเขย่าเก้าอี้ค่ะ
ค่ะซึ่งกระแสข่าวการเขย่าเก้าอี้รัฐมนตรีในรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งก็เริ่มมีกระแสข่าวมาอีกครั้งนะคะโดยนายอนุทินก็บอกว่าในวันที่รับประทานอาหารค่ำของพรรคร่วมรัฐบาลที่ผ่านมานายกเศรษฐาเองก็ยืนยันชัดเจนนะว่าไม่มีการปรับครม.แล้วก็การปรับครม.นั้นก็จะขึ้นอยู่กับนายกเพียงคนเดียวก็ชัดเจนแล้วไม่ต้องไปแปลงเป็นคำอื่นแน่นอนด้วยว่าทุกอย่างเวลาจัดอะไรไว้เวลาล่วงเลยไประยะหนึ่งก็ต้องเขย่าให้เข้าที่แต่ก็ไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องเปลี่ยนเอาของเก่าออกเอาของใหม่เข้ามาแทนเพียงแต่พูดตามที่นายกให้สัมภาษณ์ไว้คนทำงานก็จะได้สบายใจทำงานไปแบบไม่ต้องกังวลนักข่าวก็ถามย้ำในช่วงท้ายอีกว่าจะไม่มีการสลับกระทรวงการใช่หรือไม่นายอนุทินก็ย้ำนะคะว่าภูมิใจไทยไม่มีบางทีของบางอย่างไม่เข้าที่เข้าทางก็ต้องเขย่าให้แน่นขึ้นก็คิดว่าให้ฟังนายกก็ชัดเจนแล้วนะคะสำหรับเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีค่ะ
คราวนี้ค่ะมาดูกรณีศาลนะคะที่มีการพิพากษาคดีทางการเมืองนั่นก็คือคดีแฟลชม็อบโดยศาลแขวงปทุมวันมีคำพิพากษาให้จำคุกนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้ากับพวกรวม8คนกรณีนัดชุมนุมแฟลชม็อบค่ะบริเวณสกายวอล์กสี่แยกปทุมวันเมื่อวันที่14ธันวาคมปี62คนละ4เดือนนะคะแต่ให้รอลงอาญา2ปีค่ะส่วนความผิดตามข้อหาอาญาและความผิดพินัยไม่แจ้งการชุมนุมและไม่ใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมปรับ 11,200 บาทสำหรับคดีนี้นะคะได้มีการยื่นฟ้องโดยอัยการค่ะก็ยื่นฟ้องจำเลยที่ 1 ถึง 8 ก็อย่างเช่นนางสาวณัฐฐามหัทธนานายพริชชีวารักษ์นายธนวัฒน์วงศ์ชัยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนายปิยบุตรแสงกนกกุลนางสาวพนิกาวานิชนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งก็เป็นจำเลยในความผิดตามพรบการชุมนุมสาธารณะฐานร่วมกันเป็นผู้จัดการชุมนุมสาธารณะโดยไม่แจ้งการชุมนุมต่อผู้รับแจ้งร่วมกันจัดการชุมนุมสาธารณะโดยกีดขวางทางเข้าออกหรือรบกวนการปฏิบัติงานหรือการใช้บริการสถานีรถไฟนอกจากนี้นะคะก็ยังมีร่วมกันจัดการชุมนุมสาธารณะโดยไม่ดูแลรับผิดชอบการชุมนุมสาธารณะไม่ให้เกิดการขัดขวางเกินสมควรต่อประชาชนที่จะใช้ที่สาธารณะ ร่วมกันโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่การชุมนุมใกล้เขตพระราชฐานในรัศมี150 เมตรและเจ้าพนักงานสั่งให้เลิกชุมนุมแต่ไม่เลิกค่ะก็เดี๋ยวคดีนี้รอลงอาญา2ปีคุณทัดดาวคุณผู้ฟังก็ต้องติดตามกันต่อนะคะว่า คดีนี้จะเป็นอย่างไรต่อทางจำเลยจะมีการดำเนินการทางกฎหมายอย่างไรหรือไม่นะคะ
ค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นช่วงแรกที่มาฝากกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าจับกระแสนิติบัญญัติค่ะมี2ประเด็นใหญ่ๆมาให้ติดตามกันก็คือเรื่องของสมาชิกวุฒิสภาก็ออกมาตำหนิรัฐบาลหลังให้เวลาซักฟอกปลายเดือนมีนาคมโดยมองว่าล่าช้าเกินไปและอีกเรื่องนึงก็คือการยื่นเสนอร่างกฎหมายยกเลิกประกาศและคำสั่งคสช.ของพรรคภูมิใจไทยกลับมาติดตามช่วงหน้ากับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ
ติดตามกันต่อกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะ อย่างที่บอกไว้ช่วงนี้พามาติดตามกรณีการยื่นร่างพรบยกเลิกคำสั่งคสช.ค่ะ จากพรรคภูมิใจไทยนะคะ ซึ่งพรรคภูมิใจไทยก็ได้ยื่นผ่านไปยังประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งนายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องสสพรรคภูมิใจไทยนะคะ ก็ยอมรับว่าเรื่องของพรบยกเลิกคำสั่งคสช.เนี่ยบางฉบับยังจำเป็นแต่ก็อาจจะเป็นปัญหาต่อนักลงทุนสิทธิมนุษยชนรวมไปถึงเรื่องของการชุมนุมด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งนายสฤษดิ์พงษ์นะคะก็แถลงถึงกรณีนี้โดยบอกว่าพรรคภูมิใจไทยยื่นเรื่องนี้เข้าสู่ระบบไปเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาซึ่งวันนี้เองก็ได้มาติดตามทวงถามเพื่อให้เร่งบรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุมโดยวันนี้เองประธานสภาผู้แทนราษฎรนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาก็ได้มอบหมายผ่านนายอารีเพ็ญอุตรสินที่ปรึกษาประธานสภาและก็เป็นเลขานุการประธานสภามารับเรื่องดังกล่าวด้วยนะคะซึ่งทางนายสฤษดิ์พงศ์ก็บอกเพิ่มเติมนะคะว่าวันนี้เนี่ยก็มาติดตามการนำร่างกฎหมายเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมของสภาและก็จะได้แจ้งให้กับประชาชนรับทราบด้วยเนื่องจากว่ามีประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งคสช.ดังกล่าวและบางคนเองเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีนายอนุทินชาญวีรกูลในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็มอบหมายให้ทางด้านของนายสุภชัยใจสมุทรและก็ทีมฝ่ายกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยไปศึกษาเรื่องของประกาศและคำสั่งคสช.ที่มีปัญหาและเป็นอุปสรรคในการปกครองระบอบประชาธิปไตยและก็ได้รับการร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนโดยจากการศึกษาประกาศและคำสั่งคสช.พบนะคะว่ามีทั้งหมด 240 ฉบับออกเป็นกฎหมาย 71 ฉบับซึ่งตามศักดิ์คำสั่งและประกาศของคสช.นั้นเทียบเท่ากับพระราชบัญญัติโดยร่างพระราชบัญญัติยกเลิกคำสั่งคสช.ฉบับนี้ที่ได้ยื่นมาเนี่ยนะคะจะยกร่าง 7 มาตราด้วยกันที่ผ่านมาก็เคยศึกษาถึงปัญหาหลักเกณฑ์และปัญหาแนวทางการแก้ไขในส่วนของรัฐธรรมนูญปี 60 แล้วด้วยก็เลยอยากให้เพื่อนสมาชิกสสเนี่ยให้ความเห็นชอบแล้วก็ผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้โดยเร็วนะคะเรามีเสียงการแถลงบางช่วงบางตอนมาฝากกันด้วยไปฟังกันค่ะ
จากการศึกษานะครับในเรื่องของประกาศและคำสั่งของคสช.ที่ผ่านมานั้นนะครับมีทั้งหมด 240 ประกาศและคำสั่งรวมกันนะครับ240 เรื่อง ใน 240 เรื่องนี้ครับพอที่จะ มาออกเป็นกฎหมายได้ 71 ฉบับนะครับเพราะฉะนั้นในการออกกฎหมาย 71 ฉบับในเรื่องของการยกเลิกเนี่ยครับเนื่องจากว่าศักดิ์ของการคำสั่งและประกาศของคณะปฏิวัตินั้นเนี่ยมันเทียบเท่ากับพระราชบัญญัติ เมื่อเราจะยกเลิกคำสั่ง ซึ่งเทียบเท่าในส่วนของคสช.ของประกาศคณะ รักษาความสงบแห่งชาตินั้นเนี่ยครับก็จะต้องทำเป็นพระบัญญัติในการ ยกเลิก และเราได้ไปศึกษาว่าในเนื้อหาประกาศและคำสั่งนั้นนะครับมีสาระสำคัญที่ยังใช้บังคับได้อีก 37 เรื่องด้วยกันนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะนำมาใช้โดยเปลี่ยนคำว่าประกาศและคำสั่ง ให้เป็นพระราชบัญญัติส่วนประกาศและคำสั่งหรือว่าอย่างอื่นที่ต่ำกว่าพระราชบัญญัตินะครับพบว่าสามารถที่จะยกเลิกได้โดยการทำเป็นพระราชกฤษฎีกาและกฎกระทรวงเนี่ยอย่างละ2ฉบับและต่ำกว่าพระราชบัญญัติที่เทียบเท่ากับในเรื่องของมติครม.นะครับมีทั้งหมด55ฉบับคือ55เรื่องด้วยกัน นะครับสิ่งเหล่านี้ครับเราก็จะนำเป็นการยกร่างและก็ร่างในเรื่องของการยกเลิกอันนี้ครับ เรามาร่างโดยมีทั้งหมด7มาตราด้วยกัน
ด้านสสฝ่ายค้านนะคะ อย่างนายกรุณพลเทียนสุวรรณค่ะ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ก็มองนะคะว่าเป็นเรื่องดีเป็นนิมิตหมายที่ดี หากฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านได้มีการร่วมกันในการผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้ ย้ำด้วยนะคะว่าคำสั่งคสช.นั้นละเมิดสิทธิประชาชน ก็เป็นการให้สัมภาษณ์กรณีพรรคภูมิใจไทย เสนอแก้ไขพรบยกเลิกคำสั่งคสช.สสกรุณพลบอกว่าถ้าฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเห็นพ้องต้องกันว่าคำสั่งที่ไม่เป็นธรรมและละเมิดสิทธิมนุษยชนละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนก็เชื่อว่าน่าจะผ่านพ้นไปด้วยดีเพราะว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายที่จะยกเลิกคำสั่งที่ไม่เป็นธรรมของคสช.อยู่แล้วก็หวังว่ารัฐบาลจะเห็นด้วย เนื่องจากว่าพรรคก้าวไกลนะคะได้มีการเสนอร่างพรบยกเลิกคำสั่งคสช.เช่นเดียวกันแต่อาจจะแตกต่างกันไปในรายละเอียดเพราะว่าช่วงหาเสียงเนี่ยทุกพรรคการเมืองก็พูดตรงกันว่าไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารและคำสั่งของคสช.ก็ไม่ได้ยึดเสรีภาพและก็สิทธิของประชาชนดังนั้นเชื่อว่าทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเมื่อเคยหาเสียงไว้กับประชาชนก็คิดว่าครั้งนี้น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะที่จะได้กฎหมายที่เรียกว่าเป็นสากลโลกค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งฉบับนะคะร่างกฎหมายที่ฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านเห็นตรงกันซึ่งในการอภิปรายในสภาเองก็น่าจะมีหลายมุมมองด้วยกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อเห็นพ้องต้องกันร่างกฎหมายฉบับนี้ก็น่าจะผ่านสภาไปได้ไม่ยากนะคะ
ค่ะ
คราวนี้ค่ะมาดูเรื่องของการเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมตินะคะของวุฒิสภากันบ้างก็มีคืบหน้าหลังจากที่ 22 มกราคม สว ก็เข้าชื่อร่วมกัน เสนอประธานวุฒิสภาขอให้เปิดอภิปรายตามมาตรา 153 กันไปแล้ว วันนี้มีคืบหน้านะคะ เพราะว่านักข่าวก็ไป ดักรอสัมภาษณ์สวถึงความคืบหน้าว่าตกลงแล้วเนี่ยจะเปิดได้เมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางสวดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมในฐานะที่เป็นรองประธานกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภาก็พูดถึงเรื่องนี้ บอกว่ากรณีที่รัฐบาลเนี่ยตอบรับการอภิปรายทั่วไปในครั้งนี้ว่าจะเป็นในช่วงหลังวันที่ 15 มีนาคมเป็นกรอบเวลาที่เหมาะสมหรือไม่นั้นความเห็นส่วนตัวก็บอกว่าอยากจะตำหนิรัฐบาลนะว่าการใช้สิทธิ์ของวุฒิสภาเพื่อเปิดอภิปรายเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ต่อรัฐบาลเองเป็นการใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญถ้าจะปฏิเสธการทำหน้าที่ของวุฒิสภาโดยเห็นว่าการทำหน้าที่ฝ่ายบริหารและทำตามนโยบายอื่นๆนั้นสำคัญกว่าเรื่องนี้ตนก็คิดว่าน่าจะไม่ถูกต้องเป็นการละเลยความสำคัญของการทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งรัฐบาลจำเป็นต้องมาชี้แจงทั้งคณะรัฐมนตรีโดยบอกว่าเรื่องที่สวจะเปิดอภิปรายมี7ประเด็นนานวันเข้าคุณอรพรรณผู้ฟัง
ค่ะ
พวกข้อมูลข้อเรียกร้องต่างๆข้อสงสัยมากมายของประชาชนเนี่ยก็เกิดขึ้นถ้าเกิดปล่อยให้มีการดำเนินการในบางเรื่องก็อาจจะสร้างความเสียหายได้เพราะฉะนั้นวุฒิสภาเห็นว่าเรื่องที่สำคัญเพียงพอที่จะเปิดอภิปรายตอนนี้มีความสุกงอมมากพอแล้วแล้วก็จำเป็นต้องเท่าทันกับห่วงเวลาที่จะเกิดปัญหาด้วยก็บอกว่ามีเหตุมีผลนะยกร่างหนังสือมาทำตามเงื่อนไขกฎหมายทุกประการแล้วการที่รัฐบาลจะมาปลายเดือนมีนาคมหรือปล่อยให้สวเนี่ยหมดวาระการดำรงตำแหน่งนั้นไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเพราะว่านี่ถือว่าเป็นการละเลยการทำหน้าที่ ที่ดีของรัฐบาลของประชาชนเรามีเสียงช่วงนี้มาฝากกันค่ะ
การที่
หลังจากที่ 5 กรกฎาคม
วุฒิสภาเห็นว่า มีเรื่องที่สำคัญเพียงพอที่จะเปิดอภิปราย อันนี้คือ
ผมเรียนวาระที่ 1 เรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุม
มีความสุกงอมมากพอนะครับแล้วก็เห็นว่า
ไม่มีการตอบรับ
จำเป็นจะต้องให้ เท่าทันกับ
ในวันนี้มีเรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุม
ห่วงเวลา ที่จะเกิดปัญหา
ซึ่งไม่ปรากฏในระเบียบวาระการประชุม
นะ เราก็มีเหตุมีผลครับ เราก็ได้ยกร่างหนังสือมา
นี้ ด้วยในความที่ประชุมแต่ละ
เราก็ได้ทำตาม เงื่อนไขตามรัฐธรรมนูญทุกประการนั้นขอเรียนว่าต่อคำถามที่ว่า
จะมีกิจกรรมหลายประเด็น วันพุธที่ 24 มกราคม 2567 ที่ประชุมได้พิจารณารับฟัง
รัฐบาลจะมาตอบเรา ปลายเดือนมีนานั้นเนี่ย หรืออาจจะไปเมษาหรืออาจจะปล่อยให้เราหมด
รายงาน การตรวจสอบสำนัก
อายุของ
การตรวจเงินแผ่นดิน
วาระการดำรงตำแหน่งเนี่ยแล้วก็ไม่ต้องมาเปิดเลยเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย
ปี 2565 จึงขอเรียนแจ้งให้ที่ประชุมทราบ
ไม่ควร กระทำ นะเป็นการละเลยการทำหน้าที่ที่ดีของรัฐบาลของประชาชนครับ
ระเบียบวาระที่ 2 รับ
นอกจากนี้นะคะนักข่าวก็ยังถามด้วยว่าแล้วมองว่าเป็นการดึงเวลาเพื่อให้กระแสเบาลงหรือไม่สวดิเรกฤทธิ์นะคะบอกว่าก็เป็นเหตุผลที่ประชาชนเนี่ยคลางแคลงสงสัยเหมือนกันนะการดึงเวลาเอาไว้ไม่ได้มีประโยชน์ต่อรัฐบาลเลยมีแต่ผลเสียเพราะว่าเป็นหน้าที่ที่รัฐบาลต้องให้ความสำคัญกับระบบรัฐสภา แล้วก็รวมไปถึงตัวแทนประชาชนด้วยดังนั้นเมื่อวุฒิสภาทำหน้าที่เหล่านี้รัฐบาลก็ต้องวางเรื่องอื่นแล้วก็ต้องให้ความสำคัญมาตอบมาแถลงข้อเท็จจริงมาแถลงถึงปัญหาข้อจำกัดเพื่อหาวิธีการจัดการกับเรื่องที่รัฐบาลจะขับเคลื่อนให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน ส่วนเวลาที่ให้รัฐบาลอภิปรายนั้นนะคะสวดิเรกฤทธิ์บอกว่าตามที่ทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรไปเนี่ยคือขอเวลา2วันนะคะก็คือจันทร์และอังคารซึ่งก็เป็นวันที่อยู่ในการประชุมของวุฒิสภาด้วยนะคะก็บอกว่าขอไปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์2วันก็มีหลายสัปดาห์อย่างไรก็ตามก็จะต้อง ยินยอมพร้อมใจแล้วก็จะต้องหาวันให้ทางสวเพื่อที่จะได้บรรจุลงระเบียบวาระทีนี้ก็ต้องไปดูแล้วค่ะว่าทางรัฐบาลจะพร้อมวันไหนเมื่อไหร่คุณทัดดาว
ค่ะ ซึ่งวันจันทร์อังคารนี้ก็หักไปสัปดาห์หนึ่งแล้ว ก็เรียกว่า เริ่มนับถอยหลัง เพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์ก็มี 29 วันปีนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ
ใช่ค่ะ
มาดูทางด้านของรองประธานวิปรัฐบาลบ้าง เห็นไม่ตรงกันกับทางสวนะ โดยครูมานิตสังพุ่มนะคะ ในฐานะที่เป็นรองประธานคณะกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าวิป รัฐบาลพูดถึงกรณีนี้ด้วย โดยครูมานิตนะคะ สสครูมานิตบอกว่ารัฐบาลก็เปิดให้อภิปรายทั่วไปตามมาตรา 153 ในเดือนมีนาคมที่ทางสวบอกว่าช้าเกินไป แต่สสครูมานิตบอกว่าไม่ถึงกับช้าเกินไป เพราะว่าก็ต้องเห็นใจทางนายกเศรษฐานะคะ แล้วก็รัฐมนตรีที่ก็มีภารกิจ แล้วก็หากมาดูเนื้อหาจริงๆเนี่ยก็ไม่ทราบว่าสวจะอภิปรายเรื่องอะไรโดยจากที่ติดตามมาหลายเรื่องก็เช่นเรื่องของโครงการแลนบริดจ์สภาเองก็กำลังศึกษาโดยคณะกรรมาธิการด้วยกำลังจัดทำเป็นรูปเล่มส่งให้สภาพิจารณาหากให้ความเห็นชอบก็สามารถเสนอกฎหมายได้
ขณะที่เรื่องดิจิทัลวอลเล็ตนะคะรัฐบาลก็บอกแล้วว่าพร้อมที่จะทำแต่ขอรอความชัดเจนจากปปช.หรือว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติก่อนว่าให้คำจำกัดความมาแบบไหนส่วนเรื่องปัญหาเศรษฐกิจถ้าจะเอามาอภิปรายก็บอกว่าจริงๆก็มีหลายเรื่องนะคะที่สามารถแก้ปัญหาไปได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาราคาสินค้าการเกษตรหลายส่วนเนี่ยราคาก็ดีดตัวขยับสูงขึ้นส่วนใดที่มีปัญหาก็แก้กันไปนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลทำงานจนไม่มีเวลาพักผ่อนและนายกรัฐมนตรีก็อย่างที่เราเห็นล้มป่วยว่ามาแบบนี้นะคะเพราะว่าพยายามแก้ไขปัญหาทุกมิติดังนั้นความเป็นไปได้ที่จะขยับเวลามาเร็วขึ้นก็มองว่าเป็นเรื่องยากค่ะขึ้นอยู่กับทางรัฐบาลว่าว่างตอนไหนส่วนกรอบเวลาในการอภิปรายก็บอกว่าเท่าที่คุยกันเห็นว่าน่าจะใช้เวลาวันเดียว13ชั่วโมงก็แบ่งเป็นสวเอาไป10ชั่วโมงขณะที่รัฐบาล3ชั่วโมงแต่ว่าถ้ามีการถามมากก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้เวลามากกว่านั้นในการตอบแต่เท่าที่คุยกับสวบางคนเนี่ยก็บอกว่าก็ไม่รู้จะเอาประเด็นอะไรมาอภิปรายดูจากการลงชื่อแค่ 9 คน ที่เหลืออีก100กว่าคนก็ยังหาแง่มุมในการอภิปรายยากอยู่ ส่วนเรื่องวันที่บอกว่าขอเวลา 2 วัน หรือว่าเรื่องวันที่จะกำหนดว่าจะเปิดอภิปรายเมื่อไหร่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับครม.ช่วงนี้มีเสียงของนายครูมานิตไปฟังกันค่ะ
คงจะลำบากอยู่ครับเรื่องวันเวลาเพราะเท่าที่ทราบนี่จะเป็นวันที่ 20 มีนาอย่างเก่งก็อาจจะเป็นวันที่ 18 มีนา นะครับแล้วได้ข่าวว่าวันนี้ ทางรัฐบาลก็ส่งมา ให้ทางวิปได้พิจารณาถึงจำนวนเวลา นะครับส่วนวันนั้นก็เป็นเรื่องของครม.อยู่แล้วนะครับครม.ก็ว่างตอนไหนวิปไม่สามารถที่จะไปตอบแทนได้แต่เรื่องเวลาวิปอาจจะนำเสนอว่า พิจารณาจากเนื้อหาสาระว่ามีความจำเป็นต้องใช้เวลานานมากน้อยขนาดไหนที่วุฒิสมาชิกที่จะอภิปรายแล้วก็สอบถามแล้วก็รัฐบาลที่จะตอบ นะครับในเบื้องต้นตะกี้ที่นั่งคุยกันก็คิดว่าจะใช้เวลาประมาณ1วันแล้วก็13ชั่วโมง วุฒิสมาชิก10รัฐบาล3แต่บางทีถ้าถามมาก ยุ่มยิ้มไปมากรัฐบาลก็มีความจำเป็นต้องใช้เวลามากกว่านั้นในการที่จะตอบเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าวุฒิสมาชิกแต่ละท่าน แต่เท่าที่ได้คุยกับวุฒิสมาชิกบางคนเขาก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าจะอภิปรายในแง่มุมตรงไหนเหมือนกันนะครับบางท่าน นะครับคือเราดูจากการลงชื่อ กันแค่89ท่านและส่วนที่เหลืออีก นะครับก็100กว่าท่านก็ ยังหาแง่มุมยังยากอยู่ส่วนวันนั้นมันอยู่ที่ความพร้อมของครม.ครับ
ค่ะซึ่งตามที่ยื่นเสนอให้ มีการให้วุฒิสภาเนี่ยเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามมาตรา 153 เมื่อวันที่ 22 มกราคมพอย้อนไปดูแล้วเนี่ยก็พบว่าสวลงชื่อกัน 98 ท่านในการที่จะขอเปิดอภิปรายรัฐบาลนะคะก็เรียกว่าต้องติดตามแล้วค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีการเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตรา
อืม
153 วันไหนกี่ชั่วโมงสวขอไป2วัน
ค่ะ
วิปรัฐบาลบอกว่า1วันไม่ตรงกันแล้วก็ต้องติดตามดูนะว่าตกลงแล้วเนี่ยจะไปคุยกันตกลงกันได้ที่กี่วันค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะรวมไปถึงเรื่องของวันที่จะเปิดอภิปรายสวขอไปในเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าทางรัฐบาลเห็นว่าเอ๊ะมีนาน่าจะเหมาะกว่าเดี๋ยวจะต้องติดตามกันนะคะเอาละค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการสถานีนิติบัญญัติช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะแต่ว่าเรากลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้วันนี้คุณทัดดาวทองอิ่มและดิฉันอรพรรณขันทองคำลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ